สวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ จะพาไปเที่ยวกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ไปเลย ขึ้นรถมาแล้วไปกันเลยดีกว่า ต้องคาดเบลทุกครั้งนะจ๊ะที่นี่เวลาขับรถ ก็ บอกเลยดีกว่าว่าจะไปไหนกันดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปบ้านคุณโรสนะฮะ <laughs> คุณโรสนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่อังกฤษเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะพาทุกคนไปดูนะฮะแบบชัดๆว่าไปกันยังไง ใครอยากจะไปบ้างตามมานะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ฝั่งเวสต์นะครับผม ซึ่ง เท่าที่ผมดู แผนที่แล้วเนี่ยบ้านคุณโรสนี่นะฮะเขาก็อยู่แถวฝั่งอีสต์นะครับผม ตามไปดูดีกว่าถนนลอนดอนจะเป็นไงบ้าง ดูนะฮะ นี่ลอนดอนรถก็ติดเหมือนกัน โอ้ นี่ไง ติดยาวเลยแล้วแบบวิ่งได้แค่แบบเลนเดียวเองนะ ดูวิวพร้อมกับฟังเพลง Animal โอ้ นี่ก็มีผับนะครับผม เจ๋งมากเลย ตึงสวยนะ ขับมาก็ชิวๆดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ารถยังติดเหมือนเดิม อ้าว แล้วก็มาถึงจนได้นะฮะ ก็ ตรงนี้เลยฮะ เรมอนโรดนะครับผม นี่ ตรงนี้เลขที่ 18 ใช่ไหม อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวต้องไปน็อกน็อกหน่อยนิดนึงใช่ป่ะ มาถึงก็ต้องทักทายเพื่อนบ้าน อยู่ประเทศเดียวกัน เดี๋ยวเข้าไปดูนะ แต่ผมมีของฝากมาให้พี่โรสด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูกันดีกว่าอะไร แทนแทนแทน นี่เลยฮะ ของฝากพี่โรส จากผมเองนะดีเจเคน นี่ฮะ โอ้โห โหดปะล่ะ โหดปะล่ะ สวยไหม ก็โอเคนะ แต่ไม่ใช่นะ <laughs> ปืนอัดลม ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปดูเองดีกว่าว่าจะเอาอะไรฝากนะ ไปดูกัน ตามไปดู เดินตามมาเลย อยู่ไหนเอ่ยเขาบอกว่าเลขที่18นะ ตอนนี้เงียบก่อน อย่าเพิ่งส่งเสียงดัง อยู่หน้าบ้านแล้ว นี่ไงของฝาก ทำเสร็จไปแล้วประมาณ นิดนึงอ่ะ โคตร masterpiece อะ เสร็จแล้ว โอ้ย รู้ไหมเนี่ยใช้เวลาตัดนานแค่ไหน เป็นไง สวยปะ ถ่ายรูปหน่อย มีลายเซ็นด้วย ไปก่อนนะ